สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับจำชายหนุ่มรูปหล่อที่ยืนอยู่ข้างๆผมคนนี้ได้ไหมครับ เราไม่เห็นหน้าเขามาน่าจะประมาณเกือบ20 ปีเลย นะฮะหลังจากที่เขาผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุเอาไว้อยู่ในกล่องนะครับ
น่าจะได้เลยครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะจำเขาหลังเขาได้นิดๆเพราะว่ายังคงเหลือความหล่ออยู่นะฮะ
เหลือแค่เขาลางแล้วพี่
อ๋อเหลือแค่เขาหลังแล้วนะครับ นี่คือคุณอัลเบิร์ตเดมอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ
จาก UHT ดั้งเดิมนั่นเองนะครับ
ครับ
คุณเบิร์ตครับ ก่อนที่เราจะคุยเรื่องที่เรามาคุยกันในวันนี้นะฮะผมขออนุญาตเท้าความให้คุณผู้ชมที่เคยเป็นแฟน
ครับ
UHT มาก่อนกัน ตั้งแต่ เลิกเล่นเป็น UHT มา
อือฮึ
คุณเบิร์ตมาทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ เอางี้เท้าความงี้นะครับ จริงๆอ่ะ
ครับ
ก่อนทำ UHT พี่
ฮะ
ผมเคยช่วยคุณน้าทำงานเบื้องหลังมาก่อนพวกงาน
ครับ
production นะครับ
โอ
เพราะฉะนั้น้ ตอนที่ ต่อให้หยุด UHT ไปแล้ว ก็ยังทำงาน
ครับ
production มาตลอด คือชอบเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่
แล้วก็
ฮะ
มันก็ lead มาสู่ว่าวันหนึ่งก็เริ่มทำพวกแสงสีเสียงให้เช่า
อืม
ทำ equipment ต่างๆ กลายเป็น organizer ทำงานประเภทนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็
ครับ โอ้ ฮะฮะ
พอทำงาน organizer มันก็จะมีลูกค้าหลากหลายที่เข้ามาหาเรานะครับก็
ใช่
เคยโชคดีได้ทำงานให้กับทางฟีฟ่าตอนที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพฟุตซอลเวิลด์คัพ
อืม
เราเป็น Official Organizer ที่ทำงานนั้นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็
อืม
ทำ fan zone ทำอะไรหลายอย่างแหละในงานนั้น
ครับ
แล้วก็มีได้ไปโอกาสไปดูงาน e-sport ที่เมืองนอกที่ลูกค้าอยากจะเอาเข้าหรืออีเวนต์อีกหลากหลายจริงๆอ่ะในไทยแหละอะไรเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งเราก็เลยถึงจุดที่เราคิดว่าแบบ
ครับ อา ครับ
เราอยากเริ่มทำคอนเทนต์ของเราเอง
อืม
นะครับในเมื่อเรามี equipment อย่างอุปกรณ์พวกนี้ที่เห็นเนี่ยก็ของเราทั้งนั้นแหละนึกออกไหมเราก็เลยคิดว่าเราก็เริ่มทำคอนเซปต์มาแล้วก็
ครับ ครับผม
จับนิดจับหน่อยมารวมไปรวมมาแล้วก็ทำไปทำมาเนี่ยสุดท้ายวันนี้มันก็
อืม
lead มาสู่ความเป็น ESF ที่เห็นนี่แหละ
ที่อยู่ข้างหลังนี้
ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เบิร์ดเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมกับเบิร์ดเนี่ยก็อยู่ในวงการ production นะฮะ เป็นคนเบื้องหลังเหมือนกัน เราเห็นกันมาเป็น 10 ปีแล้วครับรู้จักกันมานานแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ESF ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะมีโลโก้ขึ้นนะครับนะฮะ
ครับ
คุณเบิร์ดฮะ มันคืออะไรครับ
ESF คืออย่างนี้ครับ ถ้าเอาความหมายตรงตัวนะครับ ESF มาจากคำว่า
ครับ
Electronic Street Football
Electronic Street Football
ครับ
มีความเป็นฟุตบอลละ เข้าใจละหนึ่งนาง
ใช่นะครับแต่คราวนี้จริงๆแล้วเนี่ย ตัวสิ่งที่เราทำจริงๆเนี่ยมันจะไม่ใช่
ครับ
traditional คืออย่างนี้ไม่ใช่กีฬามาตรฐาน
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เกม แต่มันเป็นการเอาเกมกับกีฬามาตรฐานเนี่ยเกมแบบ e-sport เนี่ยเอามารวมกันครับพี่
ครับ นี่ คอนเซปต์เขาอยู่ตรงนี้ครับ เอาเกมและกีฬามารวมกัน
ใช่ครับ
สมัยก่อนเราอาจจะเรียกกีฬาว่าเกมกีฬา เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันเพื่อเอาแพ้เอาชนะ
ครับ
แต่อันเนี้ยมันหมายถึงเกมที่เป็นเกมจริงๆ
เกมจริงๆใช้ไอเทม
เกมแบบ e-sport เลย
ใช่ครับ
เล่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์เล่นด้วยแท็บเล็ตเลย
ครับมี
แล้วเอามาผสมกับกีฬาฟุตบอลจริงๆ
ใช่ครับ
กลายเป็น ESF Electronic Street Football
ฟุตบอลใช่
ใช่ไหมฮะแนวคิดนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับ ก็อย่างที่บอกว่าคือตอนที่เราทำงานกับฟีฟ่านะครับก็
ครับ
เราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลจากเขาเยอะนะครับ
ครับ
ผมเคยทำอีกอันเป็น production ให้อีกงานหนึ่งชื่อ Master Football
ครับ
ที่เอาพวกLegend Players ของ Liverpool Man U ของพวกนี้มา
อืม
เราก็จะเห็นไส้ในว่าคนมันมีความคลั่งไคล้กีฬา แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ มันก็คือคอนเทนต์เบอร์หนึ่งของโลกอะพี่เอาตรงๆใช่ไหมครับแต่ทางกลับกันคือบางทีเราทำงานให้แบบพวกเกี่ยวกับ
ครับผมใช่ครับ
e-sport เราได้ไปเห็นe-sport
อืม
ของเมืองนอกอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่า e-sport อะมันโตเร็วมากแล้วก็
ครับ
equipment ที่มันใช้เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยดูกันว่าเฮ้ยเอามารวมกันได้ไหม
อ่า ฮะ
ตอนแรกรวมเนี่ยก็จะเป็นแค่ feel ของการที่ว่าเป็นกีฬาบวกกับเรื่องแสงสีเสียงความบันเทิงแหละ
ครับ อ่า
แต่พอรวมไปรวมมาเอ้ยมันไปได้ลึกกว่าที่คิด มันเริ่มมีการเอา mechanic ของเกมอะเข้ามาเปลี่ยนตัวกติกาหลักของตัวฟุตบอลเนี่ยให้เป็นอีกแบบหนึ่งได้ มันก็เลย develop
โอ้เสริมความเป็นเกมเข้าไป
ใช่ครับ เพราะจริงๆ
ลงไปในเกมฟุตบอลจริงๆ
ถูก เพราะจริงๆ
ครับ
ส่วนมากที่เราเห็นตอนนี้ที่ในโลกมันมีนะครับมันจะเป็นฟุตบอลที่มีแสงสีเสียง
ครับ
หรือมี environment ที่ห่อหุ้มมัน
ซึ่งอันนั้นเนี่ยที่ไหนก็มี
ที่ไหนก็มีแล้วก็มันไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับตัว
ครับ
core ของตัวกีฬาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ถูกแตะต้อง
มันไม่ได้ไปเข้ามีส่วนร่วมในการแข่งขันเลย
คือมันอาจจะเป็น3คนอาจจะเน้นเรื่องการเลี้ยงบอลอาจจะบางอันอาจจะเน้นเรื่องการเตะลอดขาได้
อ่า
แต่มันก็คือ
อ่า
mechanic ของบอลทั่วไปที่มีอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราทำเนี่ย
ใช่
ตัว item อ่ะมีผลสามารถจะแบนผู้เล่น เพิ่มผู้เล่น เพิ่มหรือลดเวลาของเกม
อ่า
เอาตัวสำรองมาเป็นตัวจริงเพิ่มเติมคือมันเปลี่ยน
มันเหมือนเกมมากขึ้น
ไปเลย มันคือเกมครับ
เกมเนี่ยเขาจะออกแบบกฎและกติกาแล้วก็มี item
ครับ
นะฮะเวลาเราเล่นเกมคอมพิวเตอร์หรือเกมบนมือถือแท็บเล็ตเนี่ยฮะ
ครับ
มันก็จะมี item ที่เราสามารถเพิ่มความสามารถของทีมเราเข้าไป
ใช่
เพิ่ม ability ที่เราจะทำให้เราเก่งยิ่งขึ้น
ครับ
หลักการเดียวกันเลยแต่เราสามารถทำสิ่งนี้จากแท็บเล็ตหรือจากแอปพลิเคชันเรา
อือฮึ
แล้ว add เข้าไปปุ๊บการแข่งขันจริงๆเนี่ยมีผลเลย
ใช่ เป็นรูปธรรม แล้วก็เวลาคนดู
ครับ
หรือแม้กระทั่งตัวผู้เล่นอ่ะ
ครับ
ยังไม่จำเป็นต้องใส่พวก VR หรือไม่คือไม่ต้องดูผ่านอุปกรณ์เสริมอ่ะ
อืม ฮะ
ทุกอย่างที่ทำคือเป็น real time เป็น physical ทั้งหมด
นั่งดูข้างสนามรู้เลย
ก็เห็นใช่ เข้าใจว่าทำไมไฟส่องตาพี่อ่ะ
อ่ะ ฮะ
พี่เล่นเงี้ยอ่ะไฟแยงตาเขาไงคนดูก็เห็นเลยใช่
เห็นเลย เห็นเอฟเฟกต์ real time เลย
ใช่ครับ
นะฮะ หลักการการแข่งขันในสนามฟุตบอลเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพสนามนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนการแข่งขันฟุตซอล
ครับ ครับผม
ขนาดสนามนี่ dimension เท่าฟุตซอลเลย
ใกล้เคียงเลยใช่ครับ
นะฮะมีโกสองข้างมีผู้เล่นเท่าๆกันไหมฮะข้างละกี่คน
ของเรามี4คนครับ
ข้างละ4คนผู้เล่นข้างละ4คนแต่แต่ละทีมจะมีผู้เล่นอีกหนึ่งคนยืนอยู่ริมสนาม
ครับ ใช่ ครับ
ยืนอยู่นอกสนามแล้วถือแท็บเล็ตอยู่เพื่อเป็นคนที่จะควบคุม
อือฮึ
item ในแต่ละเกม
ใช่
เนี่ยมันสนุกตรงนี้ครับ ESF นะฮะเนี่ยมันความหลากหลายอยู่ตรงนี้แล้วแต่ละทีมก็จะมี item ของเขาเองที่จะเอาไว้ใช้ในการแข่งขัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ทีมหนึ่ง มีได้กี่ item ต่อการแข่งขันหนึ่งครั้ง
เอางี้ครับ ตอนนี้ item ทั้งหมดที่เรามีประมาณ
ฮะ
40 กว่า item
40 item ทั้งหมด
ใช่ครับทั้งหมดที่เรามีนะครับโดยแบ่งเป็น
ครับ ครับ
5 ประเภท
ครับ
คราวนี้เวลาสมมติพี่จะเล่นเนี่ย
ฮะ
คือจากที่เราทดลองมา 2-3 ครั้งเนี่ย เราจะรู้เลยว่าแต่ละคนจะใช้
ครับ
item ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีเรียกว่า
อืม
item shop นะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะไปเลือก
อ๋อ
item ว่าคุณอยากได้ item ตัวไหนบ้าง
สามารถเข้าไปซื้อได้
ใช่นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีขายนะครับ
ครับผม
ตอนนี้มันเป็นช่วงทดลองอยู่ก็คือ
อ่า ครับผม
แต่พี่สามารถเข้าไปแล้วเลือกว่าชอบอันนั้นชอบอันนี้พี่ซื้อซื้อซื้อเก็บไปก่อน
ฮะ
มันก็จะเข้าไปสู่my item
ฮะ
นะครับ คราวนี้พอวันที่พี่จะเล่นปั๊บเนี่ย
ครับ
พี่ก็ดูเลยว่าวันนี้เกมทีมนั้นเป็นแบบนี้แบบนั้นพี่จะแบบอยากเตรียม item อะไร เวลาเล่นแต่ละครั้งอ่ะพี่สามารถจะจัด item ลงไปเล่นได้แค่10ครั้งต่อราวน์
เลือก item ลงไปในการแข่งขันได้10
ใช่
item
ใช่ครับก็คือเหมือนจัดว่าผมรู้ว่าทีมพี่บุกเก่งผมอาจจะเตรียมแบบรับเยอะหน่อย คืออยู่ที่ planning ที่เราวางอะไรเงี้ยครับ
พูดง่ายๆครับเหมือนเราจัด rune บน ROV
ประมาณนั้น
<laughs> เราจัด item อยู่ในนั้นเลยแล้วเราเลือกได้ว่าจะให้ทีมเราเนี่ยเน้นหยุดความสามารถคู่ต่อสู้หรือเน้นเอาเปรียบได้เปรียบในการทำคะแนน
ครับ ต้องครับใช่
เราเลือกได้เลย
หลักการมันคืออย่างนั้นแต่ทุกอย่างทุกบอกคือมันทุกอย่างมันคือ physical หมดคือทำแล้วเห็นขึ้นทันทีเดียว
ทำปุ๊บเห็นผลทำปุ๊บมีผลต่อเกมทันที
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะที่ผมชอบนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูภาพประกอบนะฮะ มันก็จะมีแบบว่าถ้าเป็นเราเตะฟุตบอลฟุตซอลทั่วไปเนี่ยขนาดโกมันก็มาตรฐานใช่ไหมฮะอันนี้เนี่ยสามารถ
ครับ
ขยายโกได้บีบโกให้เล็กลงได้
ได้ ปิดโกก็ได้ครับ
ปิดเลยก็ได้นะเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้ยิงได้
ใช่ ถูกแต่ถ้าสมมติพี่ปิดโกอ่ะสมมติโกของ พี่หลามเพิ่งปิดนิดเดียวเนี่ย
ฮะ
ผมสามารถจะเบรกได้ทันทีคือทำให้พี่ปิดไม่ได้ก็ได้คือพี่ปิดผมปิดคือ
อ๋อ เราก็มี item แก้กัน
ผมกับพี่ เราต้องแก้กัน มันจะมีอารมณ์แบบคือมันต้องแก้เกมกันตลอดอะไรเงี้ยครับ
มันสนุกตรงนี้มันเรื่องของการวางแผนแล้วก็เรื่องของการปล่อย item เสร็จแล้วคนที่ปล่อย item ไปเนี่ยก็ฝั่งตรงข้ามก็สามารถแก้ได้ด้วยเพราะคุณก็มี
ใช่ครับ
item ผมก็มี item เรามาวัดกันตรงนี้ว่าใครจะออก
ถูก
item ได้ดีกว่ากัน
มันอยู่ที่ planning จริงๆที่บอกจริงๆอ่ะคนอาจจะว่ามันคือเล่นเกมเหรอเงี้ย
ฮะ
มันก็ใช่แหละแต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันคือมันจะเน้นหนักเรื่องการวางแผนแล้วก็ความสัมพันธ์ของไอ้ตัวคนที่ปล่อย item กับทีมในสนามความรู้ใจกัน
ใช่ใช่คนที่ยืนถือแท็บเล็ตอยู่ข้างสนามนี่เขาต้องตะโกนบอกเพื่อนๆไหมครับว่าเอ้ยเตรียมบุกเลยเดี๋ยวจะปล่อย
ครับ อยู่ที่เขาครับ
item 4ตัวติดกันปุ๊บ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 เลือกปุ๊บปล่อยไอ้บุกเลย
อืม แล้วถ้าพี่พูดดังอ่ะไอ้ทีมข้างๆก็ได้ยินเหมือนกันพี่
ก็รู้ ไอ้นั่นก็เซ็ตมั่ง
<laughs>
อันนี้ก็
มาอย่างนี้ใช่ไหมเขารอเหมือนกัน
ไอ้เราตั้งรับ4ตัวเหมือนกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นจริงๆมันอยู่ที่การสื่อสาร
แล้วถ้าบุกไม่ขึ้นนะครับมันฮาตรงนี้ครับถ้าคุณบุกไม่ขึ้นแล้วคุณทำไม่สำเร็จเท่ากับ item ที่คุณปล่อยไป4ตัวเนี่ยล้มเหลวหมดเลยนะ
ศูนย์ใช่
แล้วใช้ได้ครั้งเดียวนะฮะ item หนึ่ง
ใช่ใช้แล้วทิ้งครับ
ใน 1เกมเนี่ยใช้ได้ครั้งเดียวนะฮะมี10 item คุณต้องปล่อยอย่างมีคุณค่า
ใช่
แล้วต้องได้ผล
คือบางที item เนี่ยมันถึงบอกว่าถ้าปล่อยถูกจังหวะมันมีผลได้เยอะมากพี่แต่ถ้าบางคนอ่ะใช้แล้วแบบไม่สัมพันธ์กันอ่ะบางครั้งการเป็นการใช้เนี่ยมันไปถ่วงผู้เล่นในสนามก็ได้นะครับ
ฮะ เป็นไปได้
เป็นไปได้เลยอันนี้ผมบอก
คือทำให้ทีมเราเนี่ยแย่ลงกว่าเดิม
ถูก
นะฮะเขามี item หลายรูปแบบนะครับมีประเภทแบบอย่างในสนามเนี่ยเขาจะมีแสงสีเสียง
ครับ
นะเราก็จะมี
อือฮึ
item ที่แบบว่าเป็นพวก lighting เนาะ
ครับผม
เราก็แบบว่าดับไฟฝั่งตรงข้ามให้มืดไป
ใช่
นะฮะทำให้มองเห็นบอลลำบากหรือว่าเปิดไฟ strobe รัวปั๊บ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 ยิงไฟใส่ตาเขาอะไรเงี้ย
แยงตาใส่เขา
item พวกแสงก็มี
ครับ
item ที่พูดถึงโกแล้วก็ปรับขนาดปิดโกบีบแคบลงได้
ก็เป็น
แล้วก็มี item ที่มีผลต่อตัวผู้เล่นโดยตรง
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างเช่น ทีมหนึ่งมี 4 คน ผมสามารถเพิ่มไอเทมที่แบบว่ามีผู้เล่นอีกคนหนึ่งเข้าไปได้
ทำได้ครับ
หรือผมแบนผู้เล่นฝั่งตรงข้าม เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยเขาจะมีอะไรนะฮะ มีไฟ
ทุกคนจะมีเป็นปลอกแขนครับ
เป็นปลอกแขน
ซึ่งปลอกแขนเนี่ยจะสั่นด้วย
ฮะ
แล้วก็มีไฟด้วย
นี่
ซึ่งหมายความว่าสมมติผมแบนพี่หลาม
แบน
พี่หลามมันจะรู้เพราะไอเนี่ยสั่นที่แขนพี่
สั่นตืดปุ๊บ
แล้วไฟก็ขึ้น เพราะฉะนั้นเพื่อนในทีมจะรู้ว่าเฮ้ยอย่าส่งบอลให้พี่หลาม คือถามว่าถ้าส่งจริงเกิดอะไรขึ้นก็คือถ้าพี่หลามนั้นเล่นบอลลูกนั้นน่ะ
ครับ
พี่ก็จะเสียฟาวล์
อ๋อผมต้องยืนเฉยๆเลย ผมไม่ต้องออกจากสนาม
ออกครับ คือถ้าปั๊บพี่ก็เดินออกไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อต้องหลบออกเลย เราแบนผู้เล่นได้ด้วยแล้วเราก็เพิ่มผู้เล่นของเราเข้าไปเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบได้
ครับ
มันสนุกตรงนี้ครับ มันเป็นเรื่องของการวางแผน เดี๋ยวให้ดูภาพตัวอย่างคร่าวๆของการแข่งขัน
ครับ
สิ่งที่เรียกว่า Electronic Street Football หรือ ESF ครับ ไปดูเลยครับ
ผมเล่นบอลมานะไม่เคยเจอที่อลังการขนาดนี้ แล้วผมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เคยเจออ่ะคือแบบเราไม่คิดว่ามันจะมีฟุตบอลสไตล์นี้ที่ว่าเป็นเกมมี item มีอะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถใช้จินตนาการการเล่นใช้ชิงไหวชิงพริบของผู้เล่นด้วยนะคือมันไม่ได้เล่นแค่4คนนะครับคนที่ควบคุม control เนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้ทีมแพ้ชนะได้
สนุกครับผมเรื่อง item เยอะมากคือทำให้เราได้จังหวะทั้งเสียเปรียบและได้เปรียบทำให้ฝึกตัวเองไปด้วยในเรื่องของการแก้สถานการณ์ต่างๆ แต่สิ่งที่ผมมีผลสุดคือตอนไฟกระพริบแบบ มันมองไม่เห็นสว่างตาบ้างทำให้นัวตาทำให้เราเสียบอลง่ายขึ้น อย่างเงี้ยเราก็ต้องแก้ให้ทันครองบอลให้เหนียวแน่นขึ้นอย่างอื่นนะคะก็เรื่องประตูบีบแคบในการจบสกอร์มันจบยากมากจบยากขึ้น เพราะแค่นี้ก็ยากอยู่แล้วคนบังแล้วมิดแล้ว แล้วยิ่งโกแคบขึ้นโอ้โหจบยากเข้าไปใหญ่เลยฮะพื้นสนามถือว่าโอเคเลยครับไม่ลื่นโอเคมาก
ก็น่าสนุกดีครับผมว่ามันก็เป็นรูปแบบใหม่ดีที่น่าสนใจดี มันมีเรื่องการใช้ item ผมว่ามันก็สนุกดีนะมันเหมือนแบบคุมจังหวะเกมได้ด้วยว่าเราจะแบบจะรุกหรือจะรับหรือว่าจะครองบอลอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับ item ด้วยผมว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในสนามอ่ะอยู่ข้างนอกเลือก item ก็สนุกอีกแบบนึงฮะอย่างเมื่อกี้ทีมแรกคู่แรกที่เล่นเนี่ยมันตามอยู่ประมาณ3ลูกอ่ะพอเราใช้ item คูณ3ปุ๊บแล้วเขายิงได้เนี่ยเกมมันพลิกเลยแล้วก็พลิกกลับมาชนะเลยเมื่อกี้ผมเลยคิดว่า item ก็มีผลนะถ้าเรารู้จังหวะใช้อะไรเงี้ยครับ
Triple point.
มีโอกาสทำได้ทำเลยนะ
วายด้วยทำวายด้วยประตูวายประตูวายมีไหม
คูณ3ได้อยู่คูณ3ได้อยู่คูณ3ได้อยู่เอาประตูหน่อยเอาประตูหน่อย
มันโดนมันโดนปิดมันปิดมันปิด
ยิงยิง
ยิงเร็วยิงเร็ว
ก็โดยรวมก็สนุกนะแบบว่ามันพอเวลามันเล่นแล้วแบบถ้ามันเห็นหน้ากันด้วยมันยิ่งบัฟกันยิ่งมัน
น่าสนใจจริงๆก็คงเป็นชิลแหละป้องกัน
ใช่
ป้องกันเรื่องของโกลเนี่ยเป็นไอ้พวก
อุดรูมายังไงก็โอกาสชนะก็สูง
ต้องยอมรับว่าตอนที่เล่นกันเนี่ยเราใช้ชิลเราใช้ไอ้วายนอโลอะไรเงี้ยมันทำให้แบบ เคลียร์กันได้นะ
เหมือนต้องแก้กันแล้วคือถ้าใครใช้หมดก่อนมันก็แบบไอ้ทำไงดีวะ
แล้วก็ชิว แล้วก็วาย
หมดยังเนี่ย
โอ้โหถ้าวิแพ็กนาน
เดี๋ยวจะใช้คำว่าอย่างเงี้ยถ้าผมบอกว่า one touch ของเราแสดงว่าฝั่งนู้นเขาเล่นจังหวะเดียว
โอเค
แต่ถ้าผมบอกว่าโดน one touch
ก็คือเราโดน
เราต้องเล่นจังหวะเดียว
บอกไม่ทันเหมือนกันว่าใคร one touch
เขาบอกว่าผมปล่อยเลยอ่ะโดนไปสองแล้ว
แต่เมื่อกี้พี่ปล่อยเร็วแล้วถูกปล่อยเร็วปล่อยเร็ว
มันทำให้รู้สึกว่าไม่ต้องชอบกีฬามากคือถ้าเป็นคนที่ชอบเล่นเกมด้วยแต่อาจจะไม่ได้ชอบกีฬาบางทีมาเล่นอันนี้ก็อาจจะสนุก ก็คือได้ทั้งคนที่ชอบกีฬาและคนที่ชอบเกมซึ่งผมว่าตรงนี้สนุกที่ว่า บางทีทีมข้างในจะสู้กันสูสีหรือว่า สู้กันบางทีสู้กันไม่ได้เลยแต่ถ้าคนข้างนอกควบคุม item เก่งเนี่ย ผมว่ามีผลต่อรูปเกมได้ซึ่งผมว่าสนุกดีครับ
สนุกครับมันสนุกกว่าฟุตบอลทั่วไปคือปกติเราจะเน้นยิงประตูนะครับตอนนี้เราต้อง แบ่งสมาธิไปที่เกม ว่า เราตอนนี้เราโดนคู่ต่อสู้เขาใช้ item อะไรกับเราแล้วเราตอนนี้เราสามารถใช้ item อะไรที่จะเล่นกันคู่ต่อสู้มันก็เลยเป็นเหมือนแบบว่า เกมที่สนุกมากขึ้นกว่าฟุตบอลครับตัวที่ได้เปรียบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ขยายโก ใช่ครับขยายโกแล้วก็ตัวที่ทำให้เราเสียเปรียบคือบางจังหวะ เราโดน flashlight ที่ปุ๊บลายตาปุ๊บทีนี้เนี่ยเราโดนคู่ต่อสู้อาจจะสกัดบอลไปครับก็เลยทำให้เราเสียเปรียบในเรื่องของ item นี้
สนุกมากครับเหมือนกับแบบ เล่นกีฬาไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยครับ
ก็รู้สึกแปลกๆแล้วแบบ ได้เล่นแล้วก็เหมือนกับแบบมีแสงด้วยมีการเล่น item หรือว่าการเล่นแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่ใช่ฟุตบอลธรรมดาครับฟุตบอลเหมือนกับฟุตบอลโลกอนาคตอะไรแบบนี้
คิดว่าถูกใจนะครับเพราะส่วนตัวผมก็ถูกใจเหมือนกันสนุกดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่แจ้งวัฒนะฮอลล์ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวกำลังจะมีอีเวนต์ใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมมาวันที่เขา set up กันขออนุญาตคุณเบิร์ดว่าเอามาดูในขั้นตอนการ set up ซะหน่อยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่อยู่ข้างหลังเรานี่คือเบื้องหลังของ ESF
อือฮึ ใช่ครับ
นะฮะนี่คือโกประตู
ใช่ครับจะเรียก Smart Goal ก็ได้จะเรียก
Smart Goal ได้นะฮะคือมันจะต้องมี
ใช่ครับ
mechanic มาเกี่ยวข้องเพราะว่าอันนี้คือการผสมระหว่างเกม
ครับ
ซึ่งเกมเนี่ย control อยู่บนแอปพลิเคชัน
ครับ
เวลาเราสั่ง item บนแอปพลิเคชัน มันจะวิ่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วมันก็จะมาสั่งงานที่อุปกรณ์ device ที่อยู่ในรอบๆสนาม
ครับ
ใช่ไหมฮะ เราให้เห็นเบื้องหลังกันเลย เพราะว่า
อือฮึ
มากับล้ำหน้าโชว์ทั้งทีเนี่ย เราจะได้ดูแบบเรื่องที่เป็นเทคนิคสักนิดหนึ่งนะฮะเบิร์ดอธิบายหน่อยครับ
เจาะลึกเลย ครับ
ทั้งหมดนี้เรามีอะไรเป็นส่วนไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ ผมก็รู้ประมาณนึงนะครับแต่ว่า
นะฮะนี่มีน้องๆกำลัง programming กันอยู่เลยนะฮะทั้งหมดนี้นะฮะ
นี่ครับลอง นี่นะครับ หัวฟูกันมาเลยครับแต่ว่า <laughs> โอเคแต่ system จริงๆอ่ะมันก็คืออย่างนี้
ครับ ครับ
จากแท็บเล็ตที่คนเล่นนะครับ
ครับ
พอเขาใช้ item หรือใช้อะไรก็ตามเนี่ยมันจะรับด้วยเป็น
ฮะ
Wi-Fi นิดนึงก่อนแถวซึ่ง
ครับ
Wi-Fi จะอยู่ใกล้สนามเลย
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะเข้าสู่ระบบที่ transfer ข้อมูลมาที่เซิร์ฟเวอร์ซึ่งจะมาด้วย fiber optic
ครับผม
นะครับเสร็จแล้วไฟเบอร์ไอตัว
เซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะเริ่มกระจายข้อมูลว่าอันไหนที่ไปที่บอร์ดไฟอันไหนไปที่โกอันไหนไปที่ระบบภาพที่ขึ้น
อ่า อ่า
scoreboard นั้นอันไหนไปที่บอร์ดเสียงมันก็จะเป็นตัวที่กระจายทุกอย่างออกมา
ใช่
อีกทีหนึ่งจะเป็น system แบบนั้น
ความผูกพันของระบบเนี้ยคือไม่เหมือนกับที่เราเล่นเกมบนแอปหรือบนมือถืออย่างเดียว
ครับ
นะฮะถ้าเป็นบนแอปมือถืออย่างเดียวเนี่ยเราเล่นเกมเราสั่งงานอะไรไปเนี่ยมันก็ส่งข้อมูลมาที่เซิร์ฟเวอร์แอปแล้วก็ run แล้วก็แสดงผลกลับมาที่จอเรา แต่อันเนี้ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาต้องทำหน้าที่หลายอย่างมาก
อือฮึ
รับการสื่อสารรับออเดอร์ input คำสั่งเข้ามา
ครับ
เสร็จแล้วต้องจ่ายคำสั่งให้กับ device ต่างๆ ซึ่งมีหลากหลายชนิดมาก มีตั้งแต่ mechanic แบบโกตัวนี้
อืม
นะฮะ มีระบบแสงสีเสียง
มีปลอก มีปลอกแขนด้วยนะพี่
มีปลอกแขน
ใช่
แล้วบางอุปกรณ์เนี่ยอย่างคนที่เล่นอยู่ในสนามเนี่ยปลอกแขนพวกนี้เป็น
ครับ
wireless
เป็น wireless และมีแบ่ง channel ด้วย
แบ่ง channel ต้องคุยกับ gateway เยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอ้โหมันมีอุปกรณ์ต่อพ่วงเต็มไปหมด
ครับ
นี่คือความยากที่ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาที่เบิร์ดทำระบบนี้ขึ้นมา กี่ปีแล้วครับ
หลายปีครับแต่ก็มีน้องๆมีหลายๆคนช่วยจะบอกว่าทำเองคงไม่ใช่คือเรามาด้วยไอเดียที่เราอยากทำแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายอ่ะก็จะมีทีมแหละต้องขอบคุณทุกคนไม่ใช่เราคนเดียวหรอกต้องบอกงี้เพื่อ
อ่า ใช่ครับ ฮะ
develop ในแต่ละ part แต่ละส่วนแล้วก็ใช้เวลาทำมาประมาณน่าจะ3ปีแล้วครับ
ครับผม นะฮะ
มันก็ค่อยๆ มันก็เปลี่ยนหน้าตาไปเรื่อยๆครับนี่ก็คือ Go เวอร์ชันใหม่นะมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ มีใครทำแบบนี้ไหม รูปแบบแบบนี้ในโลกนี้มีใครทำไหมฮะ
ไม่ ไม่มีครับเพราะว่า ระหว่างที่ทำมาตลอดเนี่ยเราสิ่งที่เราต้องทำในการทำอีเวนต์คือเราเช็คเรื่องของสิทธิบัตรเพราะเราต้องรู้ว่าที่เราทำเนี่ยมันไปทับซ้อนสิทธิบัตรใครด้วยหรือเปล่า
ครับ หนึ่งคือ
หนึ่งคือไปซ้อนใครไหม
มีใครทำแล้วหรือยัง
ใช่
เราไปชนกับเขาหรือเปล่า
ใช่เพราะถ้าเราทำแล้วมันไปซ้อนเขาเนี่ยแปลว่าที่เรา คิดทั้งหมดหรือ invest ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นเราผิดกติกาเขานะพี่เพราะนั้นเราต้องเช็คตลอดนะครับแล้วก็พอเช็คมันไม่มีนะครับพอสุดท้ายเราก็
ถูกครับ เราก็ต้อง protect ตัวเองด้วย
จดของเราเองเหมือนกันใช่ครับ
เราก็ต้องจดสิทธิบัตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยสิ่งที่เบิร์ดคิดมากับรูปแบบทั้งหมดของ
ครับ
ESF เนี่ยนะฮะจดสิทธิบัตรแล้วก็มีผลคุ้มครองทั่วโลก นะฮะ
ตอนนี้ใช่ครับแต่เดี๋ยวมันจะต้องจดแยกรายประเทศอีกทีหนึ่งนะครับต้องบอกงี้
นี่นะฮะเพื่อที่จะสามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ถูกต้องนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เบิร์ดถือเป็นเจ้าของโครงการนี้และโปรเจกต์นี้ แต่จริงๆแล้วก็เหมือนกับกำลังมองหาว่ามี investor หรือมีใครอยากจะมาร่วมลงทุนทำ partner หรือมีใครจะเอาไปทำเป็นแคมเปญใช่ไหมฮะเพราะว่าตัวโปรเจกต์จริงๆเนี่ยเพิ่งทำเสร็จเลย
ก็เป็น ใช่ครับ
เพิ่งทำเสร็จแล้วเขาก็จะมีอีเวนท์ที่จะเป็นเหมือนการแนะนำเนาะ
ทดลองใช่ครับ
เป็นอีเวนท์ทดลองเป็นอีเวนต์แนะนำเพื่อให้เด็กๆหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยได้มาเรียนรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้มันมีเกมกีฬาที่เรียกว่า ESF เขาเล่นกันแบบนี้นะ
ครับ
วิธีการเป็นแบบนี้มันเป็นสิ่งใหม่มากๆมันต้อง educate คน
ครับ
มันต้องสอนคนให้รู้ว่ามันมีสิ่งนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือทั้งหมดนี้ยังไม่มีใครเอาไปใช้ประโยชน์
อือฮึ ใช่ครับต้องบอกงี้ที่จริงเรายังไม่ได้
ฮะ
launch ครับพี่เราอยู่ใน
ครับ
phase ที่เรียกว่าเป็น ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะมันประมาณ
demo
80-90% แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำตอนนี้เราก็คือเหมือนเราเรียกว่าเป็น
ครับ
beta version คือ
ครับ
เราลองเอามาแล้วก็ทดลองให้คนเนี่ยได้มาลองเล่นให้คนได้เห็นบ้างแต่อาจจะไม่ใช่วงกว้างมากนะครับต้องบอกงี้ก่อนแล้วก็
ครับ
สิ่งที่เราคาดหวังจริงๆตอนนี้คือเอาบอกตรงเลยไม่ต้องคิดว่าขายของเพราะตอนนี้มันยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะพี่3 ปีที่ผ่านมาจ่ายรัวๆอะไรเงี้ยแต่ที่เราอยากได้จริงๆอะพี่หลามก็คือว่าเราอยากได้เหมือนกับว่าคอมเมนต์จากคนว่า
<laughs> ฮะ
พอคุณเห็นปั๊บอะผมเชื่อว่าพอคนเห็นบางอย่างนี้ปั๊บจะบอกเฮ้ย มันน่าจะอย่างนั้นว่ะมันน่าจะอย่างนี้ว่ะหรือไอ้พี่น่าจะแก้ตรงนั้นคือ
อ๋อ แสดงว่าคุณ
เราอยากได้คอมเมนต์
อยากให้คนทั่วๆไปเนี่ยมาช่วย improve มัน
ครับ ช่วยกันเพราะจริงๆสิ่งที่ทีมงานทั้งหมดที่เราทำตอนต้นเราคุยกันมาตลอดก็คือว่า
อ่า ครับ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่คนไทยทำทั้งหมด
อืม
staff ที่ทำที่ช่วยกันทักทุกทีมทุกคนแหละ
ฮะ
มันคือคนไทยหมดเลยเพราะเราก็เลยอยากทำให้สิ่งนี้มันดีเพื่อที่ว่าเราอยากจะพยายามเอาสิ่งนี้ไปขายกับต่างประเทศ
นี่กะไปสู่ระดับ worldwide เลยเพราะว่าถ้าเกมนี้นะครับมันมีความรัดกุมอยู่ในตัวเองมีกติกาที่ดีแล้วก็มีความสมดุลในเกมสูงมากนี่นะครับ
ครับ ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดของการเป็น e-sport คือตัวเกมจะต้องมีความสมดุลมากๆนะฮะถ้ามีความสมดุลมากๆมันสามารถไประดับ
ครับ
worldwide ได้
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการแข่งขันกีฬามาตรฐานได้นะฮะเป็นการแข่งขันแบบกีฬาระดับชาติอยู่ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆได้เลยนะครับก็
ใช่ครับ
สิ่งที่อัลเบิร์ตต้องการวันนี้ก็คือต้องการให้ทุกคนมาช่วย improve หรือว่าช่วยกันดูหน่อยว่ามันดีพอหรือยังมันต้องปรับปรุงตรงไหนบอกได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่บอกได้เลยครับคือเรารับฟังหมดแล้วจริงๆผมเชื่อว่าแบบ จินตนาการหรือขอบเขตความคิดของทุกคนน่ะ
ครับ
ไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราอยากได้คอมเมนต์เยอะๆเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะ คือบางอย่างคอมเมนต์บางอย่างอะผมเจอที่ทำกันมาเองก็เจอว่าคอมเมนต์เนี่ยดี
ครับ
แต่มันยังเอามาทำณวันนี้ไม่ได้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูว่าถ้าคอมเมนต์มันเข้ามาเราว่าเอ๊ะไอเนี้ยทำได้แบบไหนเราปรับปรุงให้ไอ้สุดท้ายเนี่ยสิ่งเนี้ยมันลงตัวและแข็งแรงที่สุด
ครับ นี่ครับ
ครับ
แล้ววันพรุ่งนี้นะครับจริงๆคือคุณผู้ชมจะได้ดูคลิปนี้หลังจากอีเวนต์เขาจบไปแล้วใช่ไหมครับผมจะให้ดูตัวอย่างของอีเวนต์ที่เขาจัดขึ้นมาแล้วมีเด็กๆน้องๆเนี่ยนะฮะหลายๆทีมที่รวมตัวกันมาแล้วลองมาเล่นเกมนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในวันที่เป็นอีเวนต์ครับ
ครับ ครับ
นี่ครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่ในสนามแข่งของ ESF นะครับตัวพื้นสนามนี้ก็เป็นมาตรฐานฟุตซอลเลย
ครับผม มาตรฐานนี่คือพื้นกีฬาจริงๆเลยครับ
นะ ครับนะฮะน้องๆที่มาแข่งก็ได้ใช้อุปกรณ์แบบมาตรฐานขนาดก็มาตรฐานมีรั้วกั้นนะฮะแล้วก็เตะได้เลยทีนี้ผมอยากลองให้เบิร์ดโชว์ให้ดูนิดนึงนะครับว่าเวลาเราอยู่ในเกมเนี่ยนะฮะเราแข่งกันอยู่เนี่ยเราสามารถสั่ง
ครับ ครับ อือฮึ
item แล้วลักษณะการสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
นะคือตอนนี้โกยัง set up ไม่เสร็จเราจะสั่งพวก
อือฮึ
item ไฟ item ที่มันหยุดกับตัวคนได้
เวลา ก็คือสมมติพี่หลามลองเนี่ยครับเอา30เนี่ยแล้วก็ลูดขึ้นมาข้างบนแล้วก็ปล่อยอะไรเงี้ยครับแล้วพี่ก็ดู
เวลาได้ ครับ ฮะ นี่ครับ
scoreboard ด้วยว่ามันตรงไหม
อ๋อผมรูดชึบนี่นะฮะลากปุ๊บผมปล่อยนะฮะนี่คือปล่อย
ครับลูดมาปั๊บ ปึ๊บ
item
ครับ
นี่เห็นไหมฮะ
เวลาก็หักลง
เวลาหักลงเลย 30 วิโอ้โห
ใช่ ถูกครับ คือมันจะเป็นการใช้ real time จริงๆสมมติอย่างผมทำ
นะฮะ มีอะไร ครับ
black out สมมตินะครับ
back out
black out จะเอางี้ beam ดีกว่าเพราะ black out เดี๋ยวมันมืด
นะฮะ
สมมติเงี้ยครับปล่อย
back out ลากเข้าไป
โอ้
ชึบนี่
ไฟก็จะแยงตาคู่แข่ง
อ๋อไฟจะย้อนเข้ามาทันทีเลยตอนนี้คู่แข่ง
ใช่ซึ่งตอนนี้ก็ย้อนเข้ากล้องพอดีเป๊ะเลยครับพี่
เขาแค่ว่าหน้ามืดหมดแล้วตอนนี้พวกเราหน้าดำหมดแล้ว <laughs> โอเค
แต่จะอารมณ์แบบนี้นะครับมันจะเปลี่ยนได้
เดินถับเข้ามาหน่อยหนีมาได้หนีมาได้
แต่เนี่ยอย่างในแท็บเล็ตมันก็จะบอกว่าตอนนี้อย่าง item beam เงี้ยมันก็จะรู้ว่า
ฮะ จะมีเวลาถอยหลัง
ตอนนี้ ใช่มันนับเขาดาวน์ให้ว่าเหลือกี่วิอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าตอนนี้อีก
แต่ละ item มันใช้เวลาเท่ากันไหม
ไม่เท่าครับบางอันมีถึง4นาทีก็มี
ไม่เท่ากัน โอ้
บางอันนาทีเดียวบางอัน15วิบางอัน30 วิ
นี่มีผลแพ้ชนะเลยนะ
มีครับคือถามว่าอย่างจริงเนี่ยอย่างสมมติ อย่างเมื่อกี้เราใช้ลบ30วิใช่ไหมอันนี้พอเวลาหมดปั๊บไฟก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับครับ อ่า
มันก็จะกลับมาซึ่งอย่างบางทีมเงี้ยเขากำลังจะชนะแล้วอ่ะพี่เหลือเวลานาทีหนึ่งเขาใช้ลบ60วิเลยครับพี่คือตัดเกมจบเลย
ฮะ ฮะ ปึ้งเดียว ตัดจบเลย
ใช่
เออเนี่ยมันได้เสียกันมันแบบโหมันสนุกสนานกันตรงนี้แหละ
ผมว่าวิธีการคือถ้าคนเริ่มเข้าใจและเล่นมันเป็นจริงๆอ่ะ
ฮะ
วิธีในการเล่นกีฬาบางอย่างต่อจากนี้จะเปลี่ยนไป
โอ้ใช่ใช่ใช่ นะจินตนาการมันจะมีวิธีการวางแผนเนี่ยผมชอบ item บาง item นะอย่าง item hack ใช่ไหม
แฮกเกอร์
มี item แฮกเกอร์นะฮะ
นี่ สมมติเนี่ยครับ
นี่ item แฮกเกอร์
ผมแอค
สมมุติเราลากเข้าไปเนี่ยปล่อย item นี้ปั๊บปุ๊บเนี่ย
โป๊ะ เนี่ย
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะใช้ item อะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแฮกเกอร์นี่คือโดนแฮกเลย
ใช่ครับพี่มันจะเป็น เนี่ยมันจะรู้ว่าสีน้ำเงินอ่ะใช้แฮกเกอร์แต่สีน้ำเงินมันไปมีผลให้สีแดงไอ้สีด้านล่างคือเหมือนกับสิ่งที่ทีมนั้นโดนโยนใส่
นี่นี่นี่
นั่นนะครับ
เรียบร้อยเลยคือฝั่งตรงข้ามใช้ item อะไรไม่ได้เลย
ใช่
นี่นะฮะโอ้
ก็คือยืนเกาหัวรอได้เลย
<laughs> แล้วก็มี item อย่างพวกคูณ2คูณ3นะยิง1 ประตูได้2ลูกยิง1 ประตูได้3ลูกบีบโกบีบโอ้โหเยอะแยะมากมายมันทำให้การเล่นเกมฟุตบอลเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น
<laughs> มีครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับอ่ะเสียดายวันนี้เรามาถ่ายก่อนวัน set up แล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยที่เราจะมีภาพตัวอย่างให้ดูก็คือตัวอีเวนต์นะฮะ
ครับ
ทีนี้ ถ้าคนดูสนใจ
ครับ
อยากจะเห็นหรืออยากจะมาดูหรืออยากจะมาลองเล่นแบบนี้อีกจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกส
ครับ ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดครับพี่เพราะตอนนี้จริงๆเรายังไม่ได้
ักประมาณไหน
launch
ครับ
แคมเปญนี้ทั้งหมดคือนี่คือมันเป็น beta มันเป็นการทดลองของเราอยู่แต่นี่มันใกล้เสร็จจริงๆแล้วแหละถึงออกมาทดลองแบบนี้แต่ว่าระหว่างนี้ถ้าใครมีคอมเมนต์ยังไงอาจจะอยากให้คอมเมนต์ที่เว็บของเราก็ได้
ครับ ครับ ครับ
หรือผ่านทางพี่หลามก็ได้นะครับว่าแบบเอ้ยมีคอมเมนต์หรือแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้จริง
ครับผม อย่างในคลิปเราเนี่ยใครดูแล้วมี ข้อคิดเห็นอย่างไรนะครับคุณเม้นลงใต้คลิปได้เลย
ๆครับ ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวอัลเบิร์ตจะเข้ามาอ่านผมจะเข้ามาอ่านแล้วเราก็จะสื่อสารซึ่งกันและกันซึ่งจะนำไปใช้เป็นประโยชน์อีกทีหนึ่งเอาไปปรับใช้เอาไปทุกอย่างแล้วก็อยากให้ติดตามเพจของ
ครับ ในการ ใช่ครับ
ESF นะครับหรือว่าเว็บไซต์ด้วยนะครับอยากให้ติดตามว่าเขาอาจจะมีกิจกรรมหรือมีอีเวนต์ใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคต
ได้ครับ น่าจะมีครับแต่ขอคือเราคงเอาคอมเมนต์ของรอบนี้
นะครับ ครับ
แล้วไปจูนนิดนึง
เอาไปปรับปรุงก่อน
ไปปรับปรุงก่อนแล้วก็จะเหมือนกับมาลองเป็นครั้งหน้าครั้งนี้มันเป็นเราเรียกว่า close beta
close beta
ครั้งหน้าน่าจะเป็น open beta คือเปิดให้คนทั่วไปสมัครมาเล่นแต่เราขอปรับบางอย่างจากครั้งนี้ก่อน
นี่ ฮะ นี่สถานที่ก็อาจจะยังไม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องหาที่แบบว่าที่สามารถติดตั้งสนามอยู่ได้นานๆแล้วก็ให้คนได้มีโอกาสมาลองเล่นกันอีกสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ อาจจะมีการไปต่างจังหวัดด้วยนะครับ
โอ้มีทัวร์ด้วยฮะโอ
อาจจะเป็นใช่เพราะเราอ้ยากได้คอมเมนต์คือตอนนี้มันเป็น ทำก็อยากทำให้ดีอะพี่พูดตรงๆเลยละกันเพราะว่าเวลาคนทำเกมเนี่ยมันต้องมีการทดลองยิ่งทดลองเยอะเราก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นจริงๆใช่ครับ
<laughs> เข้าใจเข้าใจ ใช่ของยิ่งรัดกุมมันยิ่งไปได้ไกล
ใช่ถ้ารีบแล้วรีบออกมาแล้วมันกลายเป็นหลวมอ่ะสุดท้ายคนก็ไม่ชอบไม่นั่นอยู่ดี
นี่ เข้าใจเลย เข้าใจเลยครับนี่ฮะเป็นกำลังใจให้อัลเบิร์ตเดมอนกับเกมกีฬาชนิดใหม่
ครับ
ESF ด้วยนะครับนี่วันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่หลาม
ขอบคุณมากครับเรามาเตะกันเล่นๆไหมสักหน่อยนี่
ผมก็ไม่เตะบอลมา20 ปีแล้วนะพี่
<laughs>
ล้ำหน้าโชว์